ผมเนี่ย ได้ยินแซน กับกติกพูดที่สำนักงานอัยการนนทบุรีวันนี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็รอแซนนะ ผมรอแซนเนี่ยมาจนตาเหลือกแล้ว นะ รอแซนมาจนตาเหลือกรอ กติกเนี่ย นะ จนจักแร้เปียกแล้ว นะ สิ่งหนึ่งก็ตามเนี่ย สิ่งที่เราเก็บเอาไว้ข้อมูลทั้งหมด เราเก็บเอาไว้มาหลายเดือน จริงๆเราก็ไม่รู้จะไปใช้ทำอะไรนะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปทำคดีของ แตงโมได้ แต่เราเนี่ย ต้องเก็บเอาไว้ ด้วยความอึดอัดด้วยความทรมานใจ เราถึงนำบางส่วนไปมอบให้กับคุณหมอธวัชชัยกาญจนลิน พี่น้องประชาชนก็ไปดูเพจคุณหมอธวัชชัยกาญจนลินได้ หรือเพจ นักรบไม้กระดก นะ หรือเพจสหายเต้ยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า คดีประมาทเนี่ย ที่โฆษกของอัยการออกมาแถลง นะท่านรองโฆษก ออกมาแถลง มันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยหรือคนในทั้งประเทศเนี่ย ไม่อาจไปก้าวล่วงการพูดของท่านรองโฆษกของอัยการสูงสุดได้ เพราะว่าสำนวนคดีเนี่ยตำรวจทำสำนวนมาอย่างไรอัยการก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ สำนวนตำรวจ ได้เพราะว่ามันจะผิดหลักกฎหมาย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันมี นะครับมังกรพยัคฆ์เป็นผู้สั่งการเป็นผู้ประสาน ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องไม่ผิดมันผิดปกติของการร้องขอความเป็นธรรม ในคดีนี้เป็นอย่างมากที่สำนักงานอัยการสูงสุด แล้วก็ที่สำนักงานอัยการภาคหนึ่ง สิ่งแรกก็คือ หนังสือร้องขอความเป็นธรรมของผมเองเนี่ยผมไม่ว่าหรอกเพราะผมเป็นคนนอก แต่หนังสือร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยของคุณแม่ ในการขอให้มีการตรวจสอบเรือใหม่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ไม่มีใคร กล้าให้ตรวจเรือใหม่ เรือลำที่เกิดเหตุไม่มีทั้งอัยการ กล้าให้ตรวจเรือใหม่ นะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ เป็นเรื่องที่เรา เก็บไว้ในใจว่า แม้กระทั่งเรือยังไม่กล้าให้ตรวจสอบใหม่ คิดดูแล้วกัน สิ่งที่มีการตรวจโดยครั้งแรก โดยใช้ aluminum test เนี่ยซึ่ง test ในเวลากลางวัน มันก็ผิดหลักการ ตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐานอยู่แล้ว แต่พอเราขอให้มีการตรวจสอบใหม่ทั้งที่เรือไปตากแดดตากฝนเนี่ย ถ้ามันบริสุทธิ์ผุดผ่องจริง มันจะไปกลัวอะไรกับการตรวจสอบเรือใหม่ตรวจคราบเลือดเรือใหม่ ผมถามพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ วันนี้พี่ชัดตลาดไทย ได้ขึ้นป้ายบอกว่า ได้รับซื้อเรือลำนี้แล้วรอคดีถึงที่สุด ก็ จะเป็นเจ้าของเรือคนใหม่ ของน้องแตงโม เราขออนุญาตไม่เปิดนะครับแต่ว่าเรามีภาพ ที่พี่ชัดตลาดไทย ได้ซื้อเรือจากคุณปอเรียบร้อยแต่รอคดีถึงที่สุดก่อนถึงจะเอาเรือลำนี้ ไปอยู่ที่พี่ชัดตลาดไทยนะ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าการพิสูจน์เรือเนี่ย ยังไม่มีการให้กล้าพิสูจน์เรือเลย การตรวจสอบมือถือ ใหม่ของอัยการในการสั่ง ตำรวจให้เอามือถือของทั้งแซนทั้งกระติกมาตรวจสอบใหม่ พนักงานสอบสวน สั่งไม่ฟ้อง ในข้อหาขัดคำสั่ง เจ้าพนักงาน แปลกดีเนาะ ใจถึงพึ่งได้เลยตำรวจ ภาคหนึ่งชุดนี้ ดังนั้นเนี่ย พี่น้องประชาชนครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เมื่อคืนนี้เราได้มีการเปิดภาพของเลขานายก อบต.นะครับ ของอบต.รอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่ง มีชื่อ จริงว่ารัชนนท์หรือชื่อเล่นชื่อแม็ก ที่จะเป็นเจ้าของเว็บพนัน นะครับใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก นะ ที่เป็นเจ้าของ XO Slot 1688 เดี๋ยวผมเปิดภาพไปดูก่อนนะครับ อันนี้คือ เพิ่งรับตำแหน่ง เลขานายกอบต.นะครับรอบเมือง ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เป็นเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์รายใหญ่ ในภาคตะวันออกที่ ติดอยู่ในแบ็คลิสต์ของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 นะครับ เป็นถึงเลขานายกอบต.แต่พี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับ ประเทศไทย มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเลขานายกอบต.มาเป็นเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์ ที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้มีอิทธิพล นะครับจ่ายเงินอันนี้เขาอ้างของเขานะครับประกาศก้องเมืองปราจีนบุรีว่าจ่ายเงินให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับในการดูแลเป็นรายเดือน นะครับและเว็บไซต์ XO1 FO Slot Machine 1688 เนี่ยนะครับ ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ไม่มีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2กล้าแตะต้อง หรือแม้กระทั่ง ผู้การปราจีนบุรีก็ไม่กล้าแตะต้อง นะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า PCT โดย พี่ไตรรงค์ผิวพันธ์ไม่สนใจบ้างหรอครับว่า รัชนนท์หรือแม็กที่เป็นเลขานายกอบต.นะครับเจ้าของ XO Slot Machine 1688 ที่ถือว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันที่มีเงินมากกว่า100 ล้านบาท นะวันนี้เนี่ย มาเป็นเลขานายกอบต.แล้ว ก่อนหน้านี้ได้มีการสร้างภาพด้วยการขายผลไม้บ้าง ขาย สินค้าอย่างอื่นบ้าง เพื่อมาปูทาง เล่นการเมืองโดยเอาเงินที่ได้จากเว็บพนันออนไลน์ของตัวเองที่ตัวเองเป็นเจ้าของเว็บพนันนะครับ ของภาคตะวันออกอันดับหนึ่ง ที่ใหญ่ที่สุด ถือว่าในปราจีนบุรี แล้วผมถามว่า สิ่งที่มีการกล่าวอ้าง ท่านผู้บัญชาการภูธรภาค 2พลตำรวจโททิติแสงสว่าง ท่านไม่สนใจบ้างหรือครับว่า นี่คืออาชญากรรม ทางเศรษฐกิจที่ทำลาย พี่น้องประชาชนที่ เล่นการพนันผ่านสังคมออนไลน์ เด็กเยาวชนที่มาเล่นเว็บพนัน XO Slot 1688 ของรัชนนท์หรือแม็ก ที่มีการกล่าวอ้างว่ามีการจ่ายเงินรายเดือนให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเมื่อเช้านี้ ผมก็ได้รายงานให้กับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทราบแล้ว ว่ามีการแอบอ้างชื่อท่าน ในการจ่ายเงินส่วยให้กับ ท่านนะ ซึ่งท่านก็รับทราบแล้วนะครับพี่น้องประชาชน วันนี้ ผมก็เลย อยากจะรู้ว่า รัชนนท์หรือแม็กเนี่ยใหญ่จริงหรือไม่ จึงประสานไปยังสืบจังหวัดปราจีนบุรี เข้าจับกุมเครือข่ายของแม็ก รัชนนท์ นะครับ ที่เปิดเว็บพนัน นะที่เปิดเว็บพนัน ได้ จำนวน นะครับ พร้อมกับอุปกรณ์การเปิดเว็บพนัน นะที่จังหวัดปราจีนบุรี และอยู่ในระหว่างการขยายผล เส้นทางการเงินต่างๆเพื่อที่จะไปเชื่อมกับ รัชนนท์หรือแม็กนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีคน นะครับโทรมาขอ นะครับมีผู้ใหญ่นะครับ จากอยุธยาโทรมาขอ ว่า ไม่ให้ผมเนี่ย ยุ่งเกี่ยวกับแม็ก หรือรัชนนท์ที่เป็นเลขานายกอบต.ผมก็ได้แจ้งไปแล้วว่า เราไม่สามารถให้ได้เนื่องจากว่า แม็กรัชนนท์เนี่ยประกาศทั่วเมืองปราจีนว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ของภาคตะวันออก ที่แม้กระทั่ง นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2ก็ยังไม่กล้าแตะ นะ มีการดูแลท่านรองผบ.ตร.ผู้การปราจีนไม่กล้าแตะนะครับประกาศทั่วเมืองปราจีน และบ้านเมืองนี้จะอยู่กันยังไงในเมื่อ คนที่ทำเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ของภาคตะวันออกมาเป็นเลขานายกอบต.แล้ว ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับ ก็ต้องจับสิครับ วันนี้ก็มีการจับเครือข่ายของแม็กรัชนนท์ไปแล้ว นะครับอยู่ระหว่างการขยายผล ซึ่งได้เรียนท่านผู้การจังหวัดปราจีนบุรีทราบแล้วว่า นะครับวันนี้มีการจับกุมแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ XO Slot 1688 ประกาศก้องเมืองปราจีน นะแต่ตำรวจไม่รู้ ผม อยู่ สมุทรปราการ ยังรู้เลย